สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้ข้าจะพาทุกคนมาแชร์ทริคการเก็บเงินกัน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าในยุคนี้เป็นยุคแบบว่าดิจิตอลเนาะการจ่ายเงิน การโอนเงิน การทำธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเงินเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ คือปัจจุบันนี้น้อยคนมากๆที่แบบจะพกเงินสดอะคือส่วนใหญ่เราก็จะแบบไปโอนตามร้าน ร้านเขาก็จะมีแบบ QR code สแกนให้เราโอนให้เราจ่าย ซึ่งมันเร็วมากๆต่อการใช้เงินของเราเลยนะคะ วันนี้เนี่ยข้าวก็เลยรวบรวมทริคการเก็บเงินการออมเงินฉบับวัยเรียนแบบวัยนักศึกษา หรือว่าวัยนักเรียนมัธยมเนี่ยมาฝากทุกๆคนกันนะคะแล้วก็มาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการเก็บเงินด้วย เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยทำแบบข้าวนะคะ ก็คือการแบบออมเงินก็คือเราเหลือเท่าไหร่ออมเท่าที่เราเหลือนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่อาจมีเงินเหลือได้นะคะ เพราะฉะนั้นทริคแรกที่ข้าวอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะนั่นก็คือการออมก่อนแล้วค่อยใช้ค่ะ คือเราเนี่ยจะต้องตั้งเป้าหมายในแต่ละเดือนว่าแบบเราเนี่ยจะออมเงินเท่าไหร่ หรือเราอาจจะตั้งเป้าหมายในปีนี้ว่าปีนี้แต่ละเดือนเราจะออมเงินเท่าไหร่ พอเราได้เงินก้อนหรือค่าขนมมาแล้ว เราก็แบ่งเงินส่วนนั้นเนี่ยไปออมเลยและที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยมาแบ่งเป็นสัดส่วนเอาว่าเราจะใช้จ่ายในเรื่องไหนบ้าง อย่างของข้าวนะคะ ข้าวก็จะใช้แอปพลิเคชัน Khawwi Pocket Made by KBank เลย คือทุกคนน่าจะรู้จักกันแต่คือข้าวอ่ะเพิ่งได้มาลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวช่วยที่แบบดีมากๆเลยสำหรับวัยเรามากๆเลยนะคะ แอปนี้นะคะเขาก็จะเป็นตัวช่วยในการจัดสรรเงินแต่ละส่วน คือในนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะสามารถสร้างเป็น Khawwi Pocket แบบแบ่งหลาย ๆ บัญชีหลาย ๆ กระเป๋าได้เนี่ยอย่างเช่นของข้าวเนี่ยของข้าวก็จะมีบัญชีเก็บใช่ไหมคะบัญชีเก็บก็จะเป็นบัญชีที่ข้าวเนี่ยตั้งล็อกเอาไว้ด้วยว่าห้ามโอนออกไปที่อื่น คือพอข้าวได้เงินก้อนมาปุ๊บได้เงินค่าขนมข้าวก็จะแบ่งเก็บเข้าบัญชีนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วเงินในส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยไปแบ่งตามบัญชีย่อยต่างๆ ตาม Khawwi Pocket ต่างๆ ที่เราได้ตั้งไว้ ของข้าวก็จะมีพวกค่าขนม ค่าช้อปปิ้ง ค่าหอนู่นนี่นั่นก็คือแบ่งตามนี้เลยนะคะ คือใน Khawwi Pocket นี้เนี่ยเขาอะสามารถตั้งเป้าหมายให้เห็นแต่ละกระเป๋าได้เลยว่าใน Khawwi Pocket อันเนี้ยเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ แล้วในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะโอนเงินเท่าไหร่ คือเราสามารถตั้งรายละเอียดตรงนี้ไว้ได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะสำหรับ trick ที่2นะคะนั่นก็คือการแบ่งเงินเป็นสัดส่วนค่ะ เชื่อว่าการแบ่งเงินเป็นสัดส่วนเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ผลมากๆสำหรับวัยเราเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าในแต่ละส่วนในแต่ละก้อนของเราเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ตรงไหนได้บ้าง หรือว่าในการใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถหยิบจากก้อนไหนมาใช้ได้บ้าง มันจะไม่มีการแบบหยิบยืมแล้วนะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยพอเงินกินหมดเราก็จะไปขอยืมมาจากบัญชีนู้นบัญชีนี้ ซึ่งมันจะทำให้เงินเราค่อนข้างที่จะล่อยหล่อลงมาเรื่อยๆนะคะสำหรับการแบ่งสัดส่วนเนี่ยก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยว่าใครใช้จ่ายเท่าไหร่ประมาณไหน อย่างของข้าวเนี่ยถ้าพี่จำเป็นเลยนะคะก็จะมีแบ่งสัดส่วนเป็นเงินออมก็คือเงินที่ต้องเก็บประจำทุกเดือนค่าใช้จ่ายประจำเดือนก็จะมีพวกค่าหอค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟที่มันต้องจ่ายประจำทุกๆสิ้นเดือนแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็จะเป็นแยกย่อยไปอีกเป็นค่าช้อปปิ้งค่ากินค่าไปเที่ยวหรือค่าซื้อของจิปาถะของใช้ต่างๆก็จะแบ่งเป็น3หมวดใหญ่ๆอย่างนี้เลยแต่ใน Cloud Pocket ข้าวจะแบ่งเป็นย่อยๆเพื่อให้ข้าวสามารถเห็นภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วรายรับของเรามีส่วนไหนบ้างเดี๋ยวข้าจะลองสร้างให้ดูนะคะเราก็จะสร้าง Cloud Pocket มาอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็สามารถตั้งชื่อได้ว่าเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ใส่เป็นรูปภาพได้เลยแล้วก็เราสามารถตั้งเป้าหมายไว้ได้ด้วยว่าเราจะมีเงินในกระเป๋านี้เท่าไหร่แล้วก็ล็อกได้ด้วยว่าแบบห้ามเอาออกแต่ในกระเป๋านี้เขาจะไม่ล็อกนะเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเนาะนี่มันก็จะมาขึ้นในหน้า Cloud Pocket รวมของเราอย่างนี้เลยนะคะในนี้นะคะเขาสามารถย้ายเงินแบบบัญชีจากอีกกระเป๋านึงไปอีกกระเป๋านึงง่ายมากๆคือเราสามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ได้เลยว่าอันนี้เราย้ายไปทำไมอย่างเช่นจากบัญชีหลักนี้ใช่ไหมคะข้าวจะย้ายไปบัญชีช้อปปิ้งเราก็สามารถกดเลื่อนปุ๊บย้ายได้เลยแล้วก็เขาก็จะขึ้นมาว่าให้เราใส่รายละเอียดเราก็สามารถใส่รายละเอียดได้ว่าอันนี้เป็นของขวัญสำหรับการทำงานหนักอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอยู่ในส่วนของช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะคือในนี้นะคะการย้ายเงินหรือการโอนเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีทั้งการโอนเงินสแกน QR code ถอนเงินได้ตลอดเลยเหมือนเวลาที่เราไปซื้อของร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวก็จะใช้จ่ายในนี้ด้วยการใช้ที่กระเป๋าของค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาก็โอนออกจากในนี้ไปเลยก็คือง่ายมากๆเขาก็จะมีขึ้นเป็นรายละเอียดให้ว่าเราจ่ายค่าอะไรไปบ้างสำหรับทริคที่3นะคะนั่นก็คือช็อปเท่าไหร่ออมเท่านั้นวิธีนี้เขาเชื่อว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะเก็บเงินจริงๆแบบตั้งใจจะเก็บเงินจริงๆวิธีนี้อาจจะได้ผลสำหรับเราเนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้การออมของเราไม่สำเร็จนั่นก็คือการช้อปปิ้งนั่นเองเชื่อว่าเวลาใครที่แบบเงินเดือนออกมาใหม่ๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่งให้เงินรายเดือนหรือรายอาทิตย์ออกมาใหม่ๆเราก็จะรีบพุ่งตัวไปซื้อของที่เราเล็งไว้หรือว่าของที่เราอยากได้นั่นแหละค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยสมมตินะคะข้าวอยากได้รองเท้ามากแล้วคู่นั้นมันคู่ละ 1,200 บาทแล้วเราก็พุ่งตัวไปซื้อเลยพอพุ่งตัวไปซื้อเสร็จปุ๊บเราโอนเงินจากบัญชีช้อปปิ้งไป 1,200 บาทเราก็จะโอนเงินจากบัญชีหลักเข้าไปในบัญชีเก็บ 1,200 บาทก็คือช็อปเท่าไหร่จ่ายกลับมาที่ตัวเองเท่านั้นวิธีนี้มันจะทำให้เราอะคิดไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะสิ่งสิ่งนี้มันจำเป็นกับเราจริงๆหรือเปล่าจนเราแบบคิดมากจนแบบอาจจะไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราอยากได้ของสิ่งสิ่งหนึ่งอะมันอาจจะเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบคือเห็นแบบอยากได้แต่ว่าพอผ่านไปนานๆพอเริ่มไตร่ตรองพอเริ่มคิดเราก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนี่หว่าคิดว่าทุกคนอะน่าจะเคยเป็น การใช้วิธีนี้มันก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยคิดทบทวนทบทวนแล้วทบทวนอีกว่าจะซื้อดีไหมคือถ้าฉันซื้อเธอเนี่ย1,200ฉันก็ต้องเสียเงินค่ากินหรือว่าเงินที่ฉันจะเอาไปในส่วนอื่นไปให้เงินเก็บอีก1,200ฉันควรเสียมันไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองไปทำตามนะคะได้ผลทริคที่4ค่ะนั่นก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองข้อดีของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นที่ไปที่มาของเงินว่าเราเสียไปกับอะไรบ้างใครเคยเป็นไหมคะว่าแบบเฮ้ยนี่เราซื้ออะไรไปทำไมเงินหมดแล้วหรออ้าวอาทิตย์นี้เงินหายไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ้าวเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยนี่หว่าทีนี้หรือเรากินเยอะเอ๊ะหรือเราจ่ายค่ารถเยอะหรือเรานู่นนี่นั่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่ได้ทำรายรับรายจ่ายเลยอะเราก็จะไม่รู้เลยว่าเงินเราอะเสียไปกับอะไรบ้างแล้วเงินเราหายไปไหนใช่ไหมคะแต่ว่าในยุคที่เป็นยุคดิจิตอลแบบเนี้ยในยุคที่โอนง่ายจ่ายเร็วอย่างเงี้ยจะให้กลับบ้านมานั่งทำจดวันนี้จ่ายนู่นนี่นั่นไปค่าเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างก็คือเอาเหอะว่ามันไม่ทันจริงๆอะเขาก็ทำไม่ได้นะคะเคยแบบว่านั่งจดว่าเฮ้ยวันนี้นึกก่อนวันนี้จ่ายค่าอะไรไปบ้างในโทรศัพท์เมมไว้แล้วนะก็โน้ตไว้แล้วนะแต่เอ๊ะทำไมเงินมันก็ยังหายอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเราอ่ะอาจจะต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงคือแอปนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยเราจัดสรรเงินเท่านั้นนะคะเขาเนี่ยยังสามารถช่วยให้เราใช้จ่ายได้สะดวกด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยมีตัวอย่างที่เขาบอกก็คือมีสแกน QR code หรือว่ามีการโอนออกพร้อมเพย์ธนาคารได้หมดเลยในนี้เนาะเราก็สามารถทำธุรกรรมต่างๆภายในแอปได้เลยเพราะว่าแอปเขาก็คือเชื่อมต่อกับบัญชีเราอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราแค่โอนเงินจากบัญชีของเราเข้ามาในแอปแล้วก็มาแบ่งแยกย่อยแต่ละ Khao Pocket แต่ละกระเป๋าว่าแบบจะใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างเนาะเนี่ยเวลาใช้จ่ายตัวข้าวนะข้าวก็จะโอนจากกระเป๋านี้เลยแล้วก็เขียนรายละเอียดว่าเอ้ยข้าวเนี่ยจ่ายค่าอะไรเช่นค่าข้าวค่ารถค่าแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะในแอปเนี้ยเขาสามารถดูประวัติการโอนหรือการทำรายการย้อนหลังได้ด้วยมันก็เหมือนเป็นการทำรายรับรายจ่ายไปในตัวเลยเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ยวันนี้เราจ่ายค่าอะไรไปบ้างอะไรเท่าไหร่บ้างทริคที่5นะคะนั่นก็คือการตั้ง budget ของทริปที่จะไปเที่ยวค่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยตั้ง budget ทริปของการจะไปเที่ยวใช่ไหมคะแล้วผลที่ตามมาคืออะไรคะผลที่ตามมาคืองบบานปลายค่ะเผลอๆก็คือต้องไปหยิบเงินจากบัญชีนี้มาใช้บัญชีนั้นมาใช้และอีกอย่างคือพอเราไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะมันจะมีความแบบเราออกก่อนเพื่อนค่อยโอนหรือเพื่อนออกก่อนแล้วเราค่อยโอนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรางงแล้วก็สับสนกับการไปเที่ยวแล้วก็การใช้เงินมากใครเป็นอย่างนี้นะคะลองใช้วิธีเข้าเลยคิดว่าน่าจะได้ผลแน่นอนก็คือภายในแอปนี้เนี่ยเขาสามารถแชร์ให้เพื่อนอะมาเก็บเงินร่วมกันได้แบบเวลาเราจะไปทริปอะไรอย่างเช่นเขาก็จะตั้งกระเป๋าขึ้นมาสร้าง Khao Pocket ขึ้นมาทริปเชียงใหม่เราก็ตั้งชื่อทริปไปได้เลยแล้วเราเนี่ยก็สามารถแชร์ดึงเพื่อนนะคะเข้ามาร่วมเก็บเงินกับเราได้ด้วยพอเวลาไปเที่ยวนะคะเราก็ใช้เงินจากกระเป๋านี้ไม่ต้องไปยุ่งเงินจากกระเป๋าอื่นเลยพอจบทริปเนี่ยเราก็สามารถมาตรวจดูได้อีกด้วยว่าเฮ้ยในทริปเนี้ยเราใช้จ่ายค่าอะไรไปบ้างคือเหมือนตอนแรกอะเขาก็จะสร้างมาเป็นกระเป๋าหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อทริปปึ๊บปึ๊บแล้วก็เราก็ตกลงกับเพื่อนว่าเอ้ยทริปเนี้ยเราจะออกคนละเท่าไหร่สมมติออกคนละ 2,000 อะไรเงี้ยเพื่อนก็จะโอนเข้ามาในกระเป๋านี้แล้วเวลาเราไปเที่ยวเนี้ยเราก็จะใช้เงินแค่ในกระเป๋านี้เท่านั้น ทั้งกินข้าวเราก็กินรวมกันอยู่แล้วกินข้าวค่ารถค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นค่าที่อยู่ในทริปส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆอาจจะเป็นค่าช้อปปิ้งค่าต่างๆก็คือเราก็มาใช้กระเป๋าแยกอะไรอย่างนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นสัดส่วนของการใช้เงินมากยิ่งขึ้นและอย่างนะคะวิธีนี้มันจะช่วยทำให้เราเห็นว่าเราเนี่ยเหลือเงินจาก budget ที่เราตั้งไว้เท่าไหร่มันจะช่วยทำให้เราประหยัดขึ้นด้วยนะอย่างเช่นแบบใกล้จะจบทริปละเงินเหลือไม่ได้เยอะมากเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะจัดสรรเงินเนี้ยในการเที่ยวให้มันจบทริปยังไงให้มันได้ตาม budget ที่เราตั้งเอาไว้และนี่ก็คือ5 trick นะคะที่ข้าวเอามาฝากทุกคนก็ทุกคนลองไปปรับใช้ได้เลยบวกกับการใช้แอปพลิเคชันได้เลยเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่ดีนะคะสำหรับการจัดสรรเงินของเราเนาะและนี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดนะคะที่ข้าวใช้ในการเก็บเงินแล้วก็จัดสรรปันส่วนเงินของข้าวทั้งหมดนะคะคิดว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะนอกจากการที่เราจะมีวิธีการเก็บเงินที่ดีแล้วการมีเครื่องมือดีๆในการช่วยเราก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะอย่างข้าวเนี่ยก็แนะนำแอปนี้เลย Make by KBank เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักน้องเขาอยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองโหลดมาใช้นะคะก็ลองโหลดมาใช้ดูสามารถ search ได้เลยทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store นะคะ search ว่า Make by KBank แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีดอกเบี้ย 1.5% ด้วยนะคะก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะคะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครที่มีวิธีการเก็บเงินอย่างอื่นที่แบบคิดว่าเจ๋งคิดว่าสุดยอดอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะข้าวก็จะลองเอาไปปรับใช้ดูด้วยเนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบไปและบ๊ายบาย มาเก็บเงินกันนะ